ไสยศาสตร์กับมวยไทย ถ้าเราพูดถึงการต่อสู้ เพื่อเอาตัวรอด ให้รอดพ้นจากการถูกข่มเหง จากคนด้วยกันเองก็ดี หรือสัตว์ร้ายที่จะเข้ามาทำร้าย เราก็ดีการป้องกันตัวของคนไทยสมัยโบราณ การต่อสู้ ท่าทางการต่อสู้แบบมวยไทยนั้น ถือว่าจำเป็น ถือว่ามีในสายเลือดของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ นับพันปีแล้วก็คงไม่ผิด จนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ วิชาเอาตัวรอดแบบชั้นเชิงมวยไทย ที่เรานิยมใช้กันในชีวิตประจำวัน ทั้งในปัจจุบัน และในสมัยครั้งโบราณ กลายมาเป็นเรื่องที่คนยุคใหม่ เรียกชื่อนี้ว่าเป็นศิลปะป้องกันตัว หรือศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไปแล้ว ที่เราเข้าใจก็เรียกขานกันว่ามวยไทย แต่ถ้าแผ่นดินนี้ยังเรียกชื่อขานว่าสยาม นามนี้ก็คงเรียกกันว่า มวยสยามแน่ๆ ใช่แล้วแม่นบ่ คำว่ามวยไทยนั้นยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด ว่ามวยไทยชั้นเชิงมวยไทยนี้ เริ่มมีมาตั้งแต่ยุคใด สมัยใด แต่เชื่อว่ามีมานานมากแล้ว นับเป็นพันๆปี จึงถือว่ามานานคู่ชาติ คู่แผ่นดินนี้มาตั้งแต่เกิด เดิมนั้นการป้องกันตัวของการรุกราน แต่เดิมสมัยโบราณนั้นการป้องกันตัว ของการถูกรุกราน จากผู้ที่ไม่หวังดี จึงจำเป็นต้องมีวิธีป้องกันตัว มีท่าทาง เพื่อให้รอดปลอดภัยนั้น ต่อมาก็เริ่ม รวมตัวกันตั้งเป็นชุมชน วิชาการต่อสู้ประเภทนี้ก็มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเอาตัวรอดนี้จึงถือว่าเป็นประโยชน์มากทั้งระดับตัวเอง ระดับชุมชน ระดับครอบครัว แม้แต่ระดับ ประเทศเช่นป้องกันชาติ นั้นย่อมหนีไม่พ้น เรื่องของการต่อสู้ที่เป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่มีคู่คนไทย ดังนั้นศิลปะและทักษะการต่อสู้แบบนี้จึงจำเป็น ที่น่าจะ เป็นของพิเศษที่สุดหาไม่ได้แล้วในชาติอื่น เพราะทั้งสู้แบบมือเปล่าก็ดี และก็การใช้อาวุธ ด้วยมือด้วยการใช้อาวุธแบบมือนี้ก็ดี วันนี้อยากจะพูดถึงความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ และวิทยาคุณ ที่ผูกพันกับคนไทยและมวยไทยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สนามรักจนไปถึงสนามสู้รบ จนกลายมาเป็นการประลองความเก่งชั้นเชิง เล่ห์เหลี่ยมในการต่อสู้ แบบมือเปล่ากันบนสังเวียนลานบิน บนสังเวียนลานดิน เริ่มจะมีการพัฒนามาสู่เป็นสังเวียนผ้าใบ และทั้งหมดนี้ก็ล้วนแต่มีความเชื่อมาเกี่ยวข้อง มีความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์มาเกี่ยวข้องกันทั้งสิ้น ไสยศาสตร์เวทมนต์คาถา กับมวยไทยนั้นรู้สึกว่าจะแยกกันไม่ออก เพราะมีมาตั้งแต่นานแล้ว แม้ปัจจุบัน ก็ยังแยกกันไม่ออก เริ่มตั้งแต่เครื่องรางของขลังประจำตัวของนักมวยที่เราเรียกว่ามงคล และผ้าประเจียด มงคลที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไป ที่สวมอยู่บนศีรษะของนักมวย ก่อนจะขึ้นชกนั้น ส่วนมงคลที่สวมบนศีรษะของนักมวยนั้น ในสมัยโบราณ นักมวยจะไม่ได้ถอดมงคล นั้นออกจากตัวเลย เพราะเขาจะสวมคล้องคอไว้ขึ้น เวลาชกเลย คือเป็นการสวมมงคลนี้ใส่ที่คอขึ้นชกเลย ซึ่งในสมัยโบราณจะนิยมกันแบบนั้น แต่ต่อมาแนวคิดได้เปลี่ยนไปยุคสมัยได้เปลี่ยนไป เรียกว่ามีการพัฒนาไปในทิศทางที่เหมาะสม กับยุคสมัยมากกว่า เมื่อมีการชกบนเวทีแบบมาตรฐาน หรือแบบถาวรมากขึ้น ทางค่านิยมก็เปลี่ยนแปลงไปบ้านเมืองก็เปลี่ยนไป จึงไม่อนุญาตให้สวมมงคลต่อยกัน เพียงแต่ให้สวมขึ้นเวทีบนศีรษะเท่านั้น แล้วถอดออกก่อนที่จะชกกันจริง ซึ่งพิธีการทั้งการสวมมงคลและการถอดมงคลนั้น ครูมวยหรือพี่เลี้ยงของนักมวย นั้นก็จะสวดว่าพระคาถาทุกครั้ง ส่วนผ้าประเจียดที่เห็นรัดอยู่ที่ต้นแขนทั้งสองข้างของนักมวยนั้น หรือที่ต้นแขนของนักมวยนั้น ผ้าส่วนนี้สมัยก่อนจะใช้อาจารย์ลงเลขยันต์พระคาถาและสวมใส่เพื่อป้องกันตัว เชื่อว่าดีทางหนังเหนียว คงทน เวลาถูกชกแรงๆหรือโดนศอกสับแรงๆ หนังจะไม่แตก ไม่ยับ ไม่ยุ่น ส่วนเวทีมวยไทยที่สร้างขึ้นก็เช่นเดียวกัน ก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์ว่าเวที สังเวียนมวยนี้จะต้องมีครู หรือมีพลังแรงแห่งครูมวยประจำอยู่ณเวที และมุมเสาทั้งสี่ทิศ โดยเฉพาะมุมที่นักมวยใช้พักยกกัน ทั้งมุมแดงและมุมน้ำเงินนั้นก็ล้วนแต่มีครู มีพลังของครูสถิตอยู่ ดังเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อนักมวยขึ้นเวทีไปแล้ว ก็จะมีการกราบมุมเวทีทั้งสี่มุม ซึ่งนักมวยบางคนก็จะกราบพื้นด้วย บางมวยมวยบางคนก็กราบตรงที่พื้นก่อนขึ้นเวที เพื่อบอกกล่าวแก่พระแม่ธรณี ขอให้ท่านคุ้มครองตัวเอง แต่หากเป็นสมัยโบราณก็จะมีการหยิบฝุ่นดินมาเสกและโรยบนศีรษะของตนเองด้วย เพื่อเป็นการระลึกถึงบอกกล่าวถึงพระแม่ธรณี บางคนก็ยังกล่าวพระคาถาแม่โคซ่อนลูก บางก็ว่าพระคาถามหากำลัง หรือพระคาถาหนุมานคลุกฝุ่นเป็นต้น ซึ่งก็แล้วแต่ความเชื่อในเรื่องของพระคาถาบทใดและสำนักใด และนักมวยบางคนก็ขึ้นเวทีแล้วก็จะกราบข้างเวที หรือเชือกขอบเวทีก่อน แล้วก็ใช้มือลูบ ลูบออก ลูบออกเปิดทางเชือกกั้นเวที เพื่อบอกกล่าวแก่ครูบาอาจารย์แล้วก็จะเดินข้ามเชือกขึ้นเวทีไป เมื่อขึ้นบนเวทีแล้วนักมวยก็จะเดินวนขวาไหว้มุม ไหว้มุมทั้งสี่ทิศบนสังเวียน โดยมากนักมวยไทยแท้ๆ ที่ถือเคล็ดเขาจะไม่ก้มหัวรอดเชือกเวที เพราะถือว่าเป็นเคล็ดเอาชัยก่อนว่าไม่ก้มหัวให้ใคร หรือไม่ยอมให้ใครชนะนั่นเอง ทั้งยังเชื่อว่าเชือกเว เชือกขอบเวทีนั้นก็อาจจะมีผู้ทำของ หรืออาถรรพ์ไว้ ถ้าเราถือของขลัง เมื่อก้มรอดเชือกของขลังต่างๆที่อยู่ในตัวเรา ก็อาจโดนล้างอาถรรพ์ออกได้ หรือเชื่อว่าหากก้มรอดเชือกแล้วอาจจะแพ้ หรืออาจจะถูกต่อยจนน็อก จนต้องนอนเปล แล้วรอดเชือกออกมาเรียกว่าลางไม่ดี ตั้งแต่ขึ้นเวทีเขาจึงไม่นิยมกระทำ แบบนั้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ล้วนแต่เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน แม้มาถึงปัจจุบัน ความเชื่อนี้ก็ยังคงอยู่ ส่วนรายละเอียดอาจจะผิดแผกแตกต่างกันไปบ้าง ตามความเข้าใจของแต่ละสำนัก การชกมวยไทยบนสังเวียนทรงสี่เหลี่ยม ได้เกิดขึ้นครั้งแรกที่เวทีมวย ที่เวทีมวยสวนกุหลาบ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ครั้งนั้นเป็นการชกแบบขาดเชือก ยังไม่สวมนวมเหมือนปัจจุบัน การชกครั้งสำคัญในสมัยนั้น เห็นจะเป็นคราวที่คณะนักมวยจีนมาจากแผ่นดินใหญ่ ดังนั้น ในครั้งนั้นคณะนักมวยจีนจากแผ่นดินใหญ่ ก็ได้คัดเอานักมวยฝีมือดีของชาวจีน มาขอประลองชกกับนักมวยไทย มวยคู่สำคัญในวันนั้นก็คือนายยังหานทะเล นักชกชื่อดังจากเมืองโคราช ซึ่งนักมวยคนนี้เป็นคนสนิท ของเสด็จกรมหลวงชุมพร เขาได้ชกกับนายจีนฉาง การชกนี้เป็นแบบฟรีสไตล์ ใช้ได้ทุกส่วนอวัยวะของร่างกาย ดังนั้นนักชกชาวจีนเริ่มต้นนายจีนฉางก็ส่งเสียงดังร้องจ้วากวากดังลั่นเวที ก่อนขึ้นชกมวย แล้วก็เปิดฉากเตะนายยังเป็นการทักทายก่อน ส่วนนายยังก็ดูชั้นเชิงของนักมวยจีนก่อนยังไม่ชก กับนักมวยจีนพยายามปลีกตัวหลบหลีก แบบชั้นเชิง ยังไม่เข้าประชิดตัว พอเขาจับทางได้เท่านั้นนายยังก็ดักเตะดักต่อยตอบโต้ตลอดเวลาจนจีนชางถอย ตั้งรับไม่ทันเปลี่ยนจากการรุกมาเป็นตั้งรับนักมวยจีนชางกลายเป็นกระสอบทราย ของนักมวยไทยทันที สุดท้ายนายยังก็มีชื่อเสียงในชั้นเชิงมวย ก็เตะจีนชางจนล้มลุกคลุกคลานนอนแน่นิ่งบนเวทีไปทันที ผลการชกในวันนั้น นักชกจีนชื่อจีนชางแพ้ยับเยิน เขาสิ้นใจตายคาเวทีส่วนนักมวยจีนรายอื่นๆก็แพ้หมดรูปทุกคู่ แต่ข่าวเรื่องนายยังนักมวยไทยเตะนักมวยจีนตายนั้นก็โด่งดังมากที่สุดในยุคนั้น เป็นเรื่องที่กล่าวขาน ไม่ส่างซา ต่อมาการชกแบบคาดเชือกบนสังเวียนนับว่าเป็นอันตรายอย่างมาก ถึงกับบาดเจ็บและเสียชีวิตกันได้ ต่อมาก็มองเห็นอันตรายในเรื่องนี้ ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นให้ใส่นวมตามมาตรฐานสากลเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สาเหตุมาจากการชกของนักมวย ชื่อเจียนแขกเขมร ถูกหมัดของนายแพรเลี้ยงประเสริฐ ต่อยกันจนตายบนสังเวียนเวทีดังนั้นรัฐบาลในยุคนั้นจึงได้สั่งห้ามออกคำสั่งให้ยกเลิก การคาดเชือก มาใส่นวมชกแทนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา การชกมวยทุกครั้ง การชกมวยไทยทุกครั้งกับความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ก็ยังคงอยู่ย่อมเป็นของคู่กัน สมัยก่อนพี่เลี้ยงหรือครูมวยจะขึ้นไปถอดมงคลให้นักมวย จะมีการเป่าเสกพระคาถาอาคมให้นักมวยก่อนทุกครั้งตรงที่ศีรษะ สมัยก่อนย้อนไปหลายสิบปีก่อน ในวงการมวยต่างก็รู้จักกันดี ตังกี่จอมอาคมกันดี ตังกี่จอมอาคมนั้น นายตังกี่ยนตรกิจก็เรียกเช่นกัน นายตังกี่ยนตรกิจหรือเตียตังกีเป็นหัวหน้าค่ายมวยยนตรกิจในยุคนั้น ท่านผู้นี้เป็นผู้ฝึกสอนมวยในค่าย นักมวยในค่าย เดิมทีท่านเป็นชาวจีนที่มาจากอำเภอตะกัวป่า มีความเชื่อถือในเรื่องไสยศาสตร์เป็นอย่างมาก ทุกครั้งที่นำนักมวยในค่ายมาชก นักมวยในค่ายขึ้นชก เตียตังกีก็จะมานั่งบริกรรมเสกพระคาถาอยู่ที่ข้างเวทีด้วยตนเองทุกครั้ง ในสมัยนั้นค่ายมวยยนตรกิจก็มีนักมวยดังอยู่หลายคนเช่น ทองใบยนตรกิจ ต่อมาเขาก็ได้รับราชการเป็นตำรวจ และนอกนั้นก็มีนายเขียวหวานยนตรกิจ นอกจากนั้นที่เด่นดังก็นอกจากนั้นก็ยังมีนายสมเด็จยนตรกิจ เจ้าของฉายาทรายพระยายม สมเด็จยนตรกิจหรือทรายพระยายมนั้น เขาว่ากล่าวขานกันว่าเขาหมัดหนัก หมัดของสมเด็จนั้นเร็วแรงหนัก เพราะหมัดลงอาคมวิชาธนูมือ อาคมธนูมือนี้ เอาไว้ใครโดนเข้าไปนี่หลับทันที ขนาดนายประยุทธ์ ขนาดประยุทธ์ ประยุทธ์อุดมศักดิ์ ยอดนักมวยดังทะลุฟ้าในสมัยนั้นยังโดนสมศักดิ์น็อกแบบหมดรูปมวยกันไปเลย สมศักดิ์ สมเดชหมัดอาคมนี้ มีชื่อเสียงอยู่นานในยุคนั้น แต่มาเสียท่าพ่ายแพ้ให้แก่นักมวยเพียงคนเดียวคือนายสมศรีเทียมประสิทธิ์ เพราะสมศรีใช้วิธีวิ่ง วิ่งรอบบนเวที แล้วดักเตะดักต่อยด้วยหมัดที่ยาวกว่า สมเด็จจึงเข้าไปไม่ถึงตัว เวลาออกอาวุธหนักก็ไม่โดน โดนก็เบาๆ หมายความว่าใช้สมองสู้อาคม สุดท้าย จึงต้องพ่ายแพ้คะแนนให้กับสมศรีไปอย่างเจ็บใจ เรียกว่าสมองสู้อาคม ต่อมาสมเด็จจึงหันมาชกมวยสากล พอเขาชกแบบมวยไทยนั้น ชนะ จนหาคู่ชกไม่ได้ ไม่มีใครอยากจะชกด้วย เหตุที่สมเด็จนั้นหมัดหนักมากเกินไปเช่นนี้ จนชาวมวยยุคนั้นต่างก็รู้ดี และเชื่อว่าวิชาอาคมนั้นขลังจริง แน่จริงกล่าวกันว่าเพราะว่าเตียตังกีได้เสกอาคม วิชาธนูมือให้กับนักมวยในค่ายนั่นเอง เรื่องไสยศาสตร์ก็ยังไม่จบ เรื่องไสยศาสตร์กับนักมวยก็ยังมีต่อมาว่า สมัยก่อนก็มีนักมวยที่ขึ้นชื่อ ว่าเล่นของขลังแบบสุดๆอีกท่านหนึ่ง ก็ถือว่าวิชาเห็นจะไม่มีใครเกินในหลุยเดชศักดา หลุยเดชศักดาได้ฉายาว่าหลุยหมอผี เพราะว่าเขาเป็นยอดมวยไทยที่เต็มไปด้วยวิชาอาคมขลัง ที่ไม่มีใครเกินเขาคนนี้ในยุคนั้น ก่อนจะขึ้นบนเวทีทุกครั้ง ก่อนจะขึ้นชกบนเวทีทุกครั้ง เขาจะท่องบนมนตรา คาถาเสกเป่าด้วยตนเองก่อนเสมอ แต่ถ้าไม่เชื่อว่าจริงก็คงจะเชื่อว่าโกหก เพราะหลุยชกกับใคร จะมีชัยชนะทุกครั้ง ประการสำคัญแม้จะเจอหมวด หมัดหนัก เจอหมัดหนักขนาดยืนซดชกกันกลางเวที บูดุดันกันแค่ไหน หลุยก็ไม่เคยมีแผลแตก หรือได้เลือดเลยแม้แต่ครั้งเดียว นั่นก็หมายความว่าเหนียวร่างกายคงประพันชาตรีนั่นเอง นาการชกที่สำคัญมากที่สุดของหลุยก็คงจะเป็นคราวที่พบกับสมิง เกตสงคราม สมัย สมัยสนามมวยที่เริ่มใหม่ๆคือสนามมวยเวทีราชดำเนิน ยุคที่สนามมวยยังไม่มีหลังคา ในสมัยนั้นคู่ชกของหลุย ชื่อสมิงเกตสงคราม อยู่ค่ายเกตสงคราม โดยมีครูสุดใจจรัญรัตน์เป็นหัวหน้าคณะ เมื่อท่านรู้ว่าสมิงต้องการต้องมาชกกับหลุยหมอผี ท่านเกรงว่าสมิงเกตสงครามจะโดนของโดนของหลุยทำให้จึงแพ้ ดังนั้นครูสุดใจจึงได้ไปหาพระเกจิอาจารย์ ปรึกษาท่านให้ช่วย เกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวิทยาในการชกในคราวนั้นก็เป็นที่โจทย์ขานกันมาก เป็นที่จดจำของวงการมวยในยุคนั้น เพราะทีมงานของค่ายเกตสงคราม ทำพิธีล้างอาถรรพ์กันต่อหน้าต่อตา หน้าก่อนขึ้นชกนั่นเอง และน่าจะแปลกที่สุดวันนั้นนักชกที่ชื่อหลุยหมอผี ทำอะไรไม่ได้เลย หมอผีหลุยหมอผีเขาแพ้อย่างยับเยินชนิดที่ไม่น่าเป็นไปได้เรียกว่า ล็อกน็อกถล่มทลาย การชกคราวนั้นหลุยหมอผีบอบช้ำมากที่สุดในชีวิตของการต่อสู้บนสังเวียนผ้าใบ เขาแพ้อย่างหมดท่าหมดรูป บอบช้ำมากที่สุดในชีวิต หลังจากการชกคราวนั้นจบลงเขาคงผิดหวังมากและยอมรับการพ่ายแพ้ไม่ได้เขาเลย เพราะเขาเคยชนะมาทั้งชีวิต นี่คือจุดพลิกผันของชีวิตเขาจึงมาถึง จุดพลิกผันชีวิตเขาจึงมาถึง ต่อมาเขาเลิกชกมวยเด็ดขาดดำเนินชีวิตแบบเสเพลกลายเป็นคนติดเหล้าเมาสุราวันๆเอาแต่เที่ยวเตร่หันหลังให้กับความเจริญในชีวิตที่ตนได้สร้างขึ้นมากับมือ ต่อมาเขาก็สร้างปัญหามากมายให้แก่ตนเองเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกอยู่เป็นประจำในเรือนจำทุกที่ สุดท้ายก็เสียสติ เขาแตกสติแตกหลุดโลกเขาพลั้งมือฆ่าภรรยาคู่ชีวิตของเขา ตายคามือ เมื่อมีสติคิดได้เขาก็เลือกจบชีวิตตนเองตามภรรยาไปอย่างน่าอนาจใจ อนิจจาชีวิต ไม่น่าจะเศร้าถึงเพียงนี้ ขอตัวไปเช็ดน้ำตาก่อนละครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าคงไม่เศร้าไปมากกว่านี้ สวัสดีครับ